นี่คือเซิร์ฟเวอร์ใจเกเร
ผมพาเพื่อนมาครับผมพาเพื่อนมา
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดี ทำไมนายไม่ถอดเสื้อล่ะ
ไม่เอาดีกว่าครับไม่เอา
พี่โดนพี่โดนจะตีผมพี่เอาไม่เอาพี่โดนพี่โดน
ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
บอกไม่กด
กด
ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ย
นี่ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่นี่นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ใจเกเร community นะครับทุกคนแปลเป็นภาษาไทยก็คืออะไรเลสพูดไปสิ
แปลว่าอะไรพี่
เอาชุมชน
พี่ไม่เตรียมกับผมอะ
ชุมชนใจเกเรนี่ครับทุกคนนี่คือเซิร์ฟเวอร์ใจเกเรเราจะเข้าไปเล่นกันนะครับทุกคนคือผมกลัวมากเลยทุกคนกลัวไหม
กลัวมาก
กลัวมาก
วันนี้อยู่กับกุ๊กหมิวยูโรเลสแล้วก็เดย์นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเข้าเซิร์ฟนี้เป็นเล่นกันเลยนะครับทุกคนเข้าไปเซิร์ฟกันเลยเข้าเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟทุกคน
ไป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 
น่ากลัวเซิร์ฟใจเกเรทุกคนผมกลัวจริงเนี่ยเห็นคน
น่ากลัวจริงอันนี้น่ากลัวจริง
เข้าเซิร์ฟเดี๋ยวเลส
ครับ
อะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าการเตรียมพร้อมเขาเรียกว่าการเตรียมพร้อมไม่ใช่ชุดไม่ใช่กล้าม
เลสอยากเล่นเซิร์ฟนี้มากๆว่างั้น
คืออยากเล่นมากๆเลยไงมันม้วนน่ะขอโทษทีละกัน
แล้วคือผมกลัวมากครับตอนนี้เฮ้ยกู
เดี๋ยวผมเบ่งโชว์ด้วยกล้าม
และคูณคือแบบน่ารักมากๆเลยกูน่ารักแบบน่ารักมากๆเลย
อะไรนะ
หมายถึงแรคคูณ
กลัวพี่มากเลย
เฮ้ยนี่ skin อะไรเนี่ยทุกคนครับคือตอนนี้ step เดิมครับก็คือเราจะพูดกันในเกมนะครับทุกคนเอ้ยทุกคนเห็นนั่นปะหมู่บ้านเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีเฮ้ย
ไปทีละคนไหมพี่
โอ้โหเลยมันดูพอมากเลยเลยอยากไปหา
ผมไปก่อนเลยนะกันคนเดียวเลยโซโล่เลยผมโซโล่เลยรอดูผลลัพธ์รอดูผลลัพธ์ อยู่นี่
ทุกคนเราไปแอบฟังเราไปแอบฟัง ปิดไหมปิดไหมปิดไหม ทุกคนครับ
เรายกต่อดีกว่าเรายกต่อดีกว่า
ทุกคนครับเขาอยู่ตรงนู้นกันอะเฮ้ยโอ้ย skin อะไรอะ
Hello bro Hello bro Hello bro
สวัสดีผู้
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่อย่าเพิ่งโอ้ย calm down guys calm down
หน้าอกแน่นมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ผมขอเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตาม
โอ้โห
อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรครับอันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
โอ้โหเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มาครับไอ้อยู่นี่ครับจะมาครับ
เฮ้ยน่ากลัวทุกคนเฮ้ยเลสเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เขาจะจับหน้าอกผม
เฮ้ย
เขาบอกผมหล่อจังเลย
เฮ้ยเอ๊ะอันนี้เดี๋ยวไปบ้างไปบ้างเฮ้ยทุกคนแอบฟังนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยผมไปเพื่อนผมไปเพื่อน
ตื่นเต้นมาก
ได้เลยอ่ะ
ผมพาเพื่อนมาครับผมพาเพื่อนมา
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดี ทำไมนายไม่ถอดเสื้อล่ะ
ถอดเสื้อหน่อย
ไม่เอาดีกว่าครับไม่เอา
พี่ถอดเสื้อดิพี่
เอ้ยหันหลังไว้หน่อยดิ
อย่าครับ
ขอจับหน้าอกหน่อยครับขอจับหน้าอกหน่อยสิ โอ้ยโอ้ยดีทำไมล่ะ
ไม่หนีทำไม
ขอจับหน่อย
ไม่เอา
ขอจับหน่อย
ไม่ เดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบครับเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบนึงอย่าทำอะไรผมเลยตอนนี้
ขอดูตูด
ไม่ครับเอางี้พวกคุณเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบผมสาบานเลยเดี๋ยวกลับมาครับ
หน้าตาดีนะเนี่ยเราอาจจะไปไหน
เดี๋ยวผมกลับมาครับ
ใหญ่กล้ามแน่น
กล้ามแน่นๆ
ดีไปเลยไป
หน้าอกดีหน้าอกดี
โอ้ยน่าชอบหน้าอกเขามากเลย
ทุกคนครับผมพาเพื่อนมาครับผมพาเพื่อนมานี่
เดหล่อไหมหล่อไหม
นี่ครับคนนี้เลยครับคนนี้เลย
ไกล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 
อุ้ย
ชื่อเดเหรอ
พี่วิ่งทิ้งมันทิ้งมันทิ้งเดมันทิ้งเดมันทิ้งเดมันพี่หมิววิ่งไปพิง
เอ๊ะถ้า
ทิ้งเดมัน
มาถ้าหมิวกับกูไปอ่ะ
ลองมาเป็นคู่ไหมไปดิ
หมิวกับกูไปไหมเอางี้แบบพวกนั้นถูกใจแน่ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยมันชอบ
ขอคลำหน่อยขอคลำหน่อยขอคลำหน้าอกหน่อยคลำหน้าอก
เฮ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผมพาเพื่อนมาแนะนำเป็นเพื่อนสาวสองคน
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาชนีชนีชนีไป
เกลียดเซิร์ฟนี้ว่ะ
ไปเลยชนี
ที่นี่ทุกคนจ้ะ
โอ้
ไปเจอคิว
โอ้โห
ไม่ต้องเลยพวกหล่อน
เฮ้ยไปเลยไหนจ้า
เอาผม
พี่
อย่า
ไปไหน
อย่า อย่าอย่าตามมา
เอ้ย
อย่าตามมา
เฮ้ยนุ่ม
ตาย
นุ่มจะกรีดทำไมล่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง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 
เราไปยกเวทด้วยกันไหมเราไปยกเวทด้วยกันไหม
จะกรีดทำไมล่ะครับ
พี่ดอนพี่ดอนอย่าตีผมพี่เอาไม่เอาพี่ดอนพี่ดอน
ทำไมคุณไม่พูดเลย
พี่ออกไงอะพี่
ตาใสขึ้น
เราโดนเซ็ตหยอดเลยพี่
เฮ้ยคุณหัวแดงคุณหัวแดงจะไปไหน
ผมจุ๊บหนีก่อน
คุณหัวแดงขอคำกล้ามหน่อยได้ไหม
โอ้ยอย่ายุ่งคุณทุกคนผมหนีก่อนนะครับผมหนีเดี๋ยวผมกลับมาครับนิ่งเงียบก่อนครับทุกคน
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยพี่จะไปกลัวมันทำไมล่ะก็เลยบอกว่า
พี่ไม่คือผมพร้อมไหมพี่ผมพร้อมไปแต่ผมไม่พร้อมจะโดนจับ มันจะจับผมมันจะจับตูดผมมันจะยอมแล้วพี่ผมใจพร้อมไม่แต่ผมไม่กล้าโดนจับ
เป็นไงบ้างครับ
พี่ช่วยดีดิ
รู้เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนมาตามเฮ้ยเข้าไปหิมะเร็ว หิมะ พี่นอน
มันน่ากลัวยังวะพี่
ไอ้กูเอาตัวอะไรมามันเห็นเรื่องแสง เฮ้ย
ใครไป
ไปไหนอะ
ใครเป็นอะไรวะ มันกลัวจริงจังเนี่ยทุกคนเอ้ยกลัวจริงเลส
ผมก็กลัว
เฮ้ยหนี แล้วลงไงวะเนี่ยเฮ้ย
แล้วขึ้นไงอะพี่
แล้วผมกลัวจริงจังค่อยฆ่าตัวตายไงเฮ้ยทุกคนครับเซิร์ฟนี้น่ากลัวจริงจังว่ะอย่าหาเม้นด้วยพี่ครับขอเซิร์ฟใจกีรีบ้าไปแล้วใครเม้นวะใครเม้น
อยากให้เจอคนเม้นนะ
ทำให้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้มันเยอะๆด้วยครับทุกคนอย่างเงี้ยนี่ เราต้องปรับแบบเราต้องอยู่ด้วยกันได้เว้ย
ยังไงวะพี่พี่ก็ต้องเกเรดิ
ไม่เอาเราต้องเข้าสถานการณ์ได้เอาอย่างนี้ขอฆ่าตัวตายก่อนเลสไปเราต้องเข้ากับทุกคนได้อย่างดีโอเคไหมเราต้องเข้ากับทุกคนได้ฆ่าตัวตายเริ่มแล้วไปเราจะเป็นเพื่อนกับทุกคนได้ โอเคมาแล้วครับทุกคนเกิดใหม่ เฮ้ย
พี่โล พี่โลอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับเราคุยก่อนเราคุยก่อน
ครับทุกคนครับทุกคนครับฟังผมหน่อยฟังผมหน่อยฟังผมบอกว่าเราค่อยๆคุยดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ได้จ้า
ใช่
ได้เลยได้เลยรูปหล่อ
เฮ้ยเธออยากเป็นเกย์กันไหม
อะไรนะ
อยากลองของดำหน่อยไหมของดำเนี่ยในมือเราอะของดำๆอะ
ดาบพี่ดาบ
อยากที่อะไรผมอยากได้อ่ะ
อยากได้ของ
อยากได้หรอต้องมาเป็นพวกเราก่อนนะ
คุณนนท์อยากได้ของเล่นไหม
เออเป็นพวกยังไงครับ
ต้องกล้ามของยำแบบพวกเรา
ต้องมีกล้ามด้วย
คุณต้องไปเล่นเวทกับพวกเรา
พี่หมิวจะมีกล้ามไหมไงวะ
อิชนีไปอิชนี
อย่า
เอาไป
เฮ้ยอย่ารังเกยเพื่อนผมครับไม่เขาเป็นผู้ชายจริงๆอะ
ไหนถอดเสื้อมา
แต่ว่าเขามีแผลเขามีแผลกลางหน้าอก
อ๋อ
ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าผมทำช่องมาเป็นร้อยๆคลิปเกือบพันกว่าคลิปไม่เคยทำคลิปอย่างนี้นี่คือคลิปแรกกดไลค์เถอะอะไรนะดีอย่าเพิ่งแป๊บนึงต้องไปคุยก่อน
อ๋ออุ้ยระเบิดเฮ้ยเกิดอะไร
ขึ้นเหรอ
ผมว่าคือต้องมีอะไรบ้างนะถ้าจะเล่นเซิร์ฟนี้
ต้องมีกล้ามแบบพวกเราไงล่ะ
ไอ้ผมมีพร้อมไหมนี่
นี่ไง
ผมฟิตอะไร ผมใครมีผลผมนี่
ได้เลยแบบนี้
ของคุณ six pack อย่างน้อยไปต้องมี eight pack เลย
eight pack
ต้องมี eight pack
อ๋อโอเคครับ
กันดีกว่าทุกคนมานี่ทุกคน
ผมไม่ค่อยเล่นตูดเลย
ไม่ต้องตามมาคุณเดี๋ยวผมมาครับเดี๋ยว
คุณไม่อยากรู้กฎเหรอ
เดี๋ยวผมขอไปพิจารณาแบบวิเคราะห์พิจารณากิ๊กก๊อกก่อนเลสน่าจะเข้ากับทุกคนได้แล้วนะเลสนั้นเลสอยู่นี่ไปก่อนนะ
ไปคุณเลสไปกันดีกว่า
ไปคุณเลส
ไม่พี่ทิ้งผมอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวกลับมา
ไม่พี่ทิ้งผมเหรอ
บ๊ายบายโอ้ยทุกคนไม่อยากเล่นเซิร์ฟนี้เลยอ่ะเอาไงดีวะมันน่ากลัวจริงเฮ้ยใครเป็นเมนวะยูโรรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้
โหพี่ผมคอจะแตกแล้วกรี๊ดหนีมันเมื่อกี้
กุ๊กเป็นไงบ้างเป็นไง
น่ากลัวมาก
น่ากลัวนี่ขนาดผู้หญิงเขายังกลัวนะเว้ยเขายังไง
ผู้ชายก็กลัวพี่
โอ้โหทำร้ายผู้หญิงได้ลงคอมากเลยอ่ะ
มิวครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ปกติดีนะ
ก็ปกตินี่สงสัยชอบไงไปกันเถอะทุกคนถ้ามิวชอบเดี๋ยวนะตอนเลสอ่ะวันเลสอยู่กับผู้นั้นที่ป่ะ
เลสไปอยู่กับฝั่งหนูแล้ว
ไปรับมันคืนก่อนพี่ไปรับพี่เขาคืนก่อน
ไปรับแล้วถ้าเลสมันไม่กลับมาแล้วว่ะ
กลับมาอยู่แล้วแหละพี่โอ้โห
เลสมันจะกลับมาแบบ
ไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดตอนนั้นเหรอ
พี่ดอนพี่ดอนจะตีผมพี่เอาไม่เอาพี่ดอนพี่ดอน
เดี๋ยวไปถามก่อนโอ้โหทุกคนเสียง
ขึ้นตะกี้ขึ้น
สนานใช่
เอ้ยทุกคนเลสไปกลับบ้านกันเถอะเลสไป
เอ้ยไปไหน
พี่ผมว่าที่นี่มันก็ดีนะ
เดี๋ยวเลสกลับบ้านของพวกเราเถอะ
พี่เขาให้นี่เนี่ยพี่เขาให้นี่นะ
เราเลี้ยงเลสดีมากเลยนะ
นี่นี่พี่นี่นี่
เราเลี้ยงดีมากเลย
นี่พี่นี่นี่นี่
ตอนนี้พวกคุณสร้างอะไรเนี่ยเลส
เปอร์ระวัง creeper
เลสมานี่ก่อนเลสมานี่ขอคุยส่วนตัวสักครู่ครับมานี่โอ้โห
รีบๆกลับมานะ
ยูโรตุกแน่นจัง
โอ้โหเลสจะไม่อยู่กับพวกเราแล้วเหรอ
ผมได้หมดเลยนะจริง
ต้องกลับบ้านแล้วแหละไปกลับเซิร์ฟของเรากันเถอะไป
ผมว่าอยู่ต่อสักพักดีไหมอะ
ไม่กลับดีกว่าพี่ไหม
พี่เป็นคนพูดเองไม่ใช่ว่าเราจะเข้ากับพวกเขาได้อะ
แล้วเลสเข้ากับพวกเขาได้ยัง
ก็พอไปได้ไปดีอยู่นะ
ก็ดูสนิทกันนะ
ก็ไม่ได้แย่นะ
ไปอยู่กับพวกเราดีกว่าเลสไป
ผมว่าอยู่กับพวกเขาก็ดีกว่าพวกพี่อีกมั้งเนี่ย
เอาเดี๋ยว
ใช่ไปลองดูไปลองดูไปลอง
ลองครับเอกเลสดูครอบงำแล้วหรอ เลยโดนครอบงำ
ไปเดี๋ยวมาลองก่อนเฮ้ยพาสหายมาสหายอยากเล่นกล้าม
โอ้ยอยากเล่นกล้าม
เฮ้ยไม่อยาก
อยากรู้ไหมผลของเล่นกล้ามเป็นยังไงอ่ะ
เป็นไง
ไม่อยากรู้
นี่ดูนี่นี่เดี๋ยวปีนขึ้นโชว์เลย
นี่ถ้ากล้ามแน่นก็จะเป็นอย่างนี้นี่
ปีนได้ด้วยเหรอวะเฮ้ย
พวกแกไม่มีกล้ามไง
กล้ามไม่แน่นทำไม่ได้หรอก
แต่ว่า
กล้ามพวกเราแน่นไหม
เป็นไงบ้าง
เลสชอบไหมคุณเลส
เลส
ชอบชอบครับชอบ
โชคดีนะไม่อยากเล่นแล้วเว้ยเซิร์ฟเนี่ยไปดีกว่าทุกคนกลับดีกว่า
ไปแล้ว
เอาไงเขาไปดิจับแล้วครับจับแล้วครับได้ครับได้ครับ
ไม่
ได้ครับได้ครับ
อย่าตี
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปแล้ว
ผมยอมแล้วเฮ้ยทุกคนโอ้เซิร์ฟ
พี่นนท์พี่เรามาลองหน่อยพี่เชื่อผม
เลสมันเปลี่ยนไป
พี่ผมมีแส้พี่เอาแส้ไหมผมมีแส้
เล่นด้วยอะไรครอบงำ
ให้แส้มาเขาไม่ใช่ครอบงำเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลง
มันหาเจอปะเฮ้ยเฮ้ย
Surprise motherfucker
เลสพอเถอะกลับไปคนเดิมเถอะเลส
เอามาก่อนตามผมมาผมมาผมมา
เลสกลับไปคนเดิมสักที
เดี๋ยวผมพาออกเดี๋ยวพาออกขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพา
ทุกคนเลสเปลี่ยนไป
เดี๋ยวผมพากลับโลกพี่เชื่อผม
อย่างนี้จริงเหรอวะ
เฮ้ยทุกคนจับเข้าคุก
จับแล้ว
จับทำไมอ่ะ
จับแล้ว
เดี๋ยว
ไปครับ
ไม่
จับแล้ว
ไอ้เลส
เฮ้ย
คุกอยู่ตรงนี้มาเร็วมาเร็วคุก
จับแล้วจับแล้ว
อยู่ตรงนี้มาเดินมาเลยเข้าคุกมา
ไม่
เข้าเลยเข้าคุกไปเข้าไป
ครับมาครับมา
เข้าไป
โอ้ยครับ
โอ้
จับได้ไหม
ยอมแล้วครับครับจะตายแล้ว
ไปเลยครับ
เข้าไป
เฮ้ยมันเป็นจริงเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนนึงทุกคนแยกย้ายไปเฝ้าคนนึงดิเฝ้าคนนึงเฝ้าคนนึงเฝ้าคนนึง
คนนึงเฝ้าคนนึงเฝ้าให้แล้วกัน
คนนี้คนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อยู่นิ่งๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นิ่งเลยพวกแกน่ะ
ครับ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 โอ้
อย่าดื้อสิ
ครับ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 โอ้ยอย่าตีเดี๋ยวตาย
เติมนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ไม่อยากเล่นโอ้ครับครับอย่าตีผมเลยมีอาหารใช่ไหมอ่ะบอกแค่อาหารก็ยังดีนะ
โอเค
เฮ้ยนี่ไง
ให้อ่ะ
โอ้ย
จะตีทำไมอ่ะ
หนียังไงดีอะพี่
แต่คุณชอบผมไม่ใช่หรอหล่อแบบอุ้ยหล่อมากเลย
เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยคุยกันอีกทีนึงแล้วกัน
เออสองคนเนี่ยผู้หญิงสองคนเนี่ย
เอ้ยหาไม่เจอ
ผมไม่รู้ผมไม่ชอบอ่ะ
นี่ดูไปนะ
เกลียด
กุ๊กกับหมิวโอ้โห
เสนียดว่ะ
โอ้โห
ทำไงดีวะทำไงกับคนที่ดี
ต้องดี
นู่นดิคนนู้นน่ะผมยาวจะตายนู่นน่ะ
ผู้ชายปลอมปะเนี่ย
ผู้ชายปลอม
โอ้โห
ปล่อยผมยาวไหมคุณ
ไม่ใช่
ดูก็รู้ออก
เขาไม่ทำ
แล้วเดย์ไม่หาไปไหนวะ
เอ้ยจับไปเร็วมา
ดูมัน
ไปเลยครับไปเลยครับ
มาแล้วเอ้าร
ออยู่ไปเร็วไปเร็ว
เข้าเลยครับ
แต่ตีตูดสักทีไหมเนี่ย
เฮ้ยทุกคน
ขอจับหน้าอกก่อนเข้าเลยไหมขอจับหน้าอกก่อนเข้าเลย
เลยครับ
ขอจับหน้าอกก่อนเข้าเลย
ผมว่าพอเถอะครับ
ปล่อยเขาไป
อย่าทำร้ายผมเลยใจเกเร community น่ากลัวว่ะ เลสแล้วทำไมเลสไม่โดนวะมันหักหลังเหรอวะ
อะไรพี่ไม่ได้หักหลังพี่เขาเรียกว่าผมเลือกฝ่ายอยู่
ด้วยช่วยผมด้วย
พี่ก็อยากช่วยนะน้องแต่พี่ช่วยไม่เป็นอ่ะพี่โดนแน่
เลสมันโดนอะไรครอบงำวะ
ไม่ได้โดนครอบงำ
เอ้า
เฮ้ยหลุดออกมาได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเลย
เฮ้ยเอ้า
พี่หมิวไม่เจอพี่
เราขุดออกกันได้ไหม
เฮ้ยอยู่ครับอย่าขุดครับ
เฮ้ย
อย่าขุด
ก่อนละจ๊ะยูโร
อะไร
เรียกจะไม่ต้องมาเรียกผม
เอามานี่
อะไร
โลมานี่หน่อยเร็ว
เอามาเร็ว
ไปแล้ว
จะรู้ว่า
เฮ้ยอะไร
โอ้ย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 ตามพวกผม
อะไรครับเนี่ย
ยูโรพี่ขอให้โชคดีน้องชายเอ้ยเบาๆเบาๆกับน้องผมนะครับ
อะไรนะ
ครับเบาๆกับน้อง
ได้
ได้ครับได้เลย
ออกมาแล้วคุณจะสามคนเนี่ย
พี่เขาถูกใจพี่เขาถูกใจพี่เขาถูกใจพี่เอ้ยหลังนี้นะครับเชิญครับ
ยูโร
ได้พี่หมิวเอาไก่พี่หมิวเอาไก่
ให้
ดัง
ทุกคน
เฮ้ยดีผมพี่จะพูดกันใช่หรอ
ผมไปแล้วไม่รู้ใครมันจะอยู่ก็อยู่ ใครมันจะอยู่อยู่โอเคทุกคนผมจะไม่อยู่เซิร์ฟนี้นะครับปกติผมจะโดนเตะครั้งนี้เดี๋ยวผมโดนเตะเองเลยผมบอกเลยไม่ต้องมายุ่งผมไม่เอาแล้วลาก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับลาก่อนไม่บ๊ายบายครับออกเซิร์ฟเองโอ้โหเซิร์ฟนี้อย่าหาเม้นไปนะครับทุกคน